สบายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกันกับสาวนาง Saolaotai คือเก่าเนาะตอนนี้สาวนางกำลังสิไปซื้อปลามาเฮ็ดต้มปลากินเนาะ กำลังสิขี่รถไปตอนนี้ อ้ายไป ขี่รถเบนซ์สองล้อฮะนี่เนาะ เออขี่รถเด่นก็ลมเย็นดีคือกันเลย หยุดงานสามมื้อหาแต่แนวกินพี่น้อง พาไปต้มกินแรง ไข่เต็มท้องว่าซะ เดี๋ยวเอาไปต้มกินแน่ไปทอดกินแน่เนาะเนี่ย เป็นบ่ต้มไงซะ ไป หลังจากได้ปลาแล้วเฮาก็สิเมื่อเนาะบัดนี้ ได้ปลาแล้วก็ขี่รถเมื่อบัดนี้ จากซื้อปลามาแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ถ้ามีว่าสิต้มเนาะก็บ่ได้ต้มก็เลยเอามาทอดอยากกินทอดนั่นนะทอดแล้วก็ตำกินกับบักหุ่งเอ้ยทอดทอดกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนี่ยปลาทอดแล้ว หอมสิตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตำบักหุ่งกินกับทอดปลาเนาะเข้ากันปานหยังโลดแด้ค่ะ อันนี้ก็บักพริกเนาะ บ่ต้องใส่หลายเป็นโรคกระเพาะ ใส่น้ำตาลเนาะหลังจากที่เราอันนี้แล้ว
พอตีหน่อยนึง
ใส่น้ำตาลลงไปบัดนี้
อ่ะอ่ะ
น้ำตาลก็เบิดแล้วพี่น้องปองไปเอ้ยน้ำตาลแล้วก็ใส่บัดนี้ ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกปลาแดก เป็นนัวเออเป็นนัวใส่เลยเนาะลงข้าวไปโอ้ลงหนาลงหลัง ใส่น้ำตาลลงไปอีกเนาะพี่น้อง ใส่บักนาวบัดนี้บักนาวก็สุกเบิดแหละ สมสมหวานหวานเนาะ แซ่บ บักนาวลงไป อ่า มื้อนี้สิตำใส่บักทั่วน้ำเนาะพี่น้อง ตำใส่บักทั่วตำใส่บักเขือ น้ำ เออ นี่ตำใส่บักทั่วตำใส่บักเขือน้ำเนาะ ปีกบักทั่วลงไป ซอยบักเขือใส่บัดนี้ กินแปลกๆแต่ละมื้อ มะเขือนี่ใส่สองหน่วยก็พอละ จากนั้นเฮาสิหยวกเนาะ หยวกหยวกหยวก จากนั้นเฮาก็มาหยวกกันเนาะ ซีมมันนี่ ซีม อืมแซ่บละ ใส่บักหุ่งลงไปบัดนี้ โอ้โหตำหลายกินหลายคนพี่น้องมื้อนี้ หมู่สิมากินนำ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนย่านกล่องเนาะพวกหมู่หั่นก็บ่เป็นหยังหรอกย่านให้เพิ่นย่านไป เห็นกล่องนี่เพิ่นแล่นได้พี่น้องเอ้ย ย่านเขาทาย ตำบัดนี้ สีก็สิบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะเพราะว่าเราเอาบักพริกดิบมาตำเราบ่ได้เอาพริกสีเม็ดสีแดง สีบ่สำคัญดอกเนาะ สำคัญอยู่ที่รสชาติว่ามันสิเป็นจั่งใด ซีมมันนี่ ซีมเนาะ ถ้าสิซีมเนาะมัน หืม แซ่บเลยเด้ ควัดควัดเลยบัดนี้ จานไปใส่บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
ตามให้ละทีแรกจ้ะ
เออ เอาอันนี้แซม ควัดก่อน เต็มผ้าถาเลยบัดนี้ ซีมอีกวะ อืมแซ่บ หลังจากตำแล้วแล้วเฮาก็สิไปกินเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเห็นตอนกินหรอกเนาะเพราะว่าหมู่กินนำหลายคนเพราะว่าเพิ่นบ่หารเข้ากล่องเนาะจ้า ถ่ายเห็นแต่ตอนตำซื่อๆอันนี้ปลาทอดเนาะ คุยกับตำบักหุ่งมันก็แซ่บอยู่เด้เนาะเอาฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็ ลำลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย